คือเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้
อืมความคิดเห็นไม่มี
ซึ่งการ ความคิดเห็นมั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 นออกสื่อไปเนี่ยมันก็แค่มันก็คือมันไม่ใช่ก็แค่สิมันก็คือทำให้ทุกคนรู้แล้วก็
ครับ
แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนว่าแต่ละคนคิดยังไงเนาะ
ครับ อืม
คือเหมือนกับว่าเราเราเกิดมาเนี่ย เราก็ถูกแบบจับมาอยู่ในระบบอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วก็ มีอนุบาลมีเนสซอรี่มีปหนึ่งมีปสี่มีมัธยมต้นปลายแล้วก็มีมหาลัยอะไรเงี้ยจบมหาลัยปุ๊บก็ไปทำงาน
ครับ อ่า อืม
ไปทำงานแล้วก็ต้องแข่งขันคือชีวิตเนี่ย
ทำงานเสร็จ อืม
โอ้โหชีวิตยี่สิบปี
<laughs> อยู่กับการศึกษา
ยี่สิบปีคือศึกษายี่สิบปีเรียน
อืม
เรียนยี่สิบปีเพื่อไปแข่งขันเพื่อไปเครียด เพื่อไปเครียดกับอะไรไม่รู้แล้วก็
อืม อืม
ชีวิตก็สเปะสปะไปเลย
อ่า
แล้ว ครอบครัวอะไรอ่ะครอบครัวก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
อ่าปัญหาตามมาอีกทีนี้
เรื่องปัญหาสุขภาพปัญหาชีวิตอะไร
อืม
สุดท้าย แก่ตัวมาห้า สิบ เพิ่งมาค้นพบว่าอ้าวแล้วชีวิตกูต้องการอะไรวะ
อืม
ที่ผ่านมากูทำอะไรที่ผ่านมากูคือการแข่งขันนั่นเลย
ครับ
อ่าอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยอืมก็เลยกลับมาดูว่า มันมันไม่ใช่นะในการที่แบบ เรายังจะปลูกฝังค่านิยมเดิมๆของเราว่าเราต้องเรียนจะต้องจำจะต้องจำอะไรเพราะว่าประเทศเราอ่ะเน้นส่งเสริมส่งเสริมพวกวิชวลหรือว่าไอ้พวกที่อ่าน
ครับ
ดังนั้นคนที่อ่านเยอะๆเลยจะได้เปรียบ
อืม
เราจะยกย่องคนที่อ่านเก่ง อืม
ครับ
คนที่เขาฟังเก่งล่ะ คนที่เขาทำเก่งล่ะ
อืม
ทำเก่งก็พวกอะไรสายอาชีพ
ใช่
ซ่อมรถซ่อมอะไร
อืม
อันนั้นกลับกลายเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีค่า
ไม่ค่อยได้อืมไม่ค่อยได้รับความนิยม
อืม พูดถึงว่า ใน ต่างประเทศเนี่ย คือเขายกย่องทุก ทุกทุกสายนะ เขาเขายกย่องทุกสาขาเลย
ครับ
เขาไม่ได้มาแบ่งแบ่งชั้นวรรณะว่า หมอวิศวะ วิทยาศาสตร์พยาบาล สหเวชอะไรพวกนี้จะเป็นตัวสำคัญที่จะนำพาประเทศให้
อืม
ขับเคลื่อนไปได้อย่างเดียวเขามองถึงความสำคัญของแต่ละอย่าง teacher หรือว่าครูหรือว่า
ครับ
สายอาชีพหรือพวกซ่อมรถเป็นหรือว่าช่างแล้วเนี่ยถ้าไม่มีช่างช่างซ่อมซ่อมรถ ซ่อมคิดค้นรถยนต์รถอะไรต่างๆนานา
ครับ
ก็ไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา อ่า
อืม
ทุกอย่างมันพื้นฐานเนี่ยมันเกิดมาจากช่างหมดเลยแล้วก็เราก็เอาไปแต่งเติมให้กลายเป็นวิศวะไปเป็นอันนี้นี้แล้วเป็นการประยุกต์ประยุกต์ความรู้ให้เป็นแบบศาสตร์ ศาสตร์นี้ศาสตร์นู้นศาสตร์นั้นอะไรเงี้ยคือต่างประเทศเขาคือเขาแบบจะ
อืม
respect ทุกทุกสาขาอาชีพ อืมเขาเขาแบบ
ครับ
เหมือนกับ นั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่มีการแบ่งว่าอาชีพนี้ดีอาชีพนี้ไม่ดีอาชีพนี้แบบจบออกมาไม่ค่อยมีงานทำหรอกอะไรเงี้ยก็เราแบ่งแยกไงเราชอบแบ่งแยกเราชอบแบบแข่งขัน
อืม อืม อืม
อืม เราชอบให้เด็กเครียดไม่รู้ก็คือแบบ
เอาข้อมูลมาป้อนให้เขาอย่างเดียวป้อนป้อนป้อนแต่ไม่ถามเขาว่าเขารับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
อย่างอย่างอันนี้คิดถึงของพี่โน้ตเคยพูดแล้วว่า ถ้า ถ้าเปรียบเด็กไทยเป็นเหมือนโทรศัพท์มือถือ พวกเราก็เป็นเหมือนโทรศัพท์ที่มีแต่แอปอะไรก็ไม่รู้โหลดมาไม่ได้ใช้
อืม
เราน่าจะตั้งระบบให้โทรศัพท์เนี่ยมีแอป แค่พื้นฐานแค่นั้น
อืม
ส่วนที่เหลือคือเขาจะมีแอปอะไรเพิ่มก็แล้วแต่เขาจะเพิ่มอะไรเงี้ย
ถูก
เออ มันแล้วแต่การใช้งาน
ให้เขาไปใช้ แอปที่เหลือแทนคือให้เขามีแอปสำคัญที่เขาต้องการจริงๆ
อืม ใช่
ที่เหลือเขาไปโหลดเองไม่ต้องไปโหลดให้เขา
อืม
อันนี้เราเราเราไม่ได้เป็นว่าเอาความเอาความเชื่อหรือว่าเอาความคิดของตะวันตกมามามาไทยมามาทำอะไรหรือว่ามามาต่อต้านความเชื่อของตะวันออกเลยนะแต่ว่า
อืม อืม
คือ มันมันเป็นมันมันมันเป็นการเรียนรู้อ่ะมันเป็นการเรียนรู้ที่ ที่ที่เขาเรียกว่า เห็นผลจริงกับตัวผู้เรียนเออ
อืม
นั่นก็คือการเรียนรู้ที่ว่าให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าการที่เราเอาอะไรไปยัดเยียดให้เขา
อืม
การที่เราแบบใส่ข้อมูลไปให้เขาอะไรเงี้ยอืม ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าอาจารย์หรือว่าคุณครู หลายๆท่านเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำอย่างนั้นหรอกแต่ว่าระบบมัน กำหนดกรอบ มาให้เขาต้องทำ
อืม
เขาก็จะไม่ต้องทำ แล้วอาจารย์ที่แบบใสๆดีๆเนี่ย เออแบบอาจารย์ที่แบบครั้งแรกที่มีปฏิฐานปณิธานว่าอยากจะทำเพื่อนักเรียนทำเพื่อนิสิตนะใสๆดีๆ
ครับ
พอได้มาอยู่ในระบบพวกนี้ กลับกลายเป็นแบบว่า
ก็ต้องเปลี่ยนไปตามระบบอีก
ก็ต้องเปลี่ยนไปตามระบบสันดานนิสัยแล้วก็เปลี่ยนไป
อืม อ่า
น่าเสียดายมาก
ใช่ครับ
อืม ต่างประเทศเนี่ยคือ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีว่า จะต้องให้นักเรียนหรือว่า ผู้เรียนเนี่ยไปเข้ามหาลัยนะ
ครับ
เขาจะไม่มีคณะวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีคณะแพทย์ไม่ได้มีพยาบาลไม่ได้มีวิศวะ
อืม ครับ
คือทุกคนสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ทุกคนต้องการ